ความเร็วในสถานฟ้าเลย จะทำให้การบินในเครื่องบินระบบใหญ่ๆอย่างนี้นะมันง่ายได้สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันกับเราอีกเช่นเคยครับกับเว็บไซต์ thaiworldtoy.com นะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนครับเจอกับเรานะ เราก็จะพาคุณผู้ชมมาที่สนามกว้างๆอย่างนี้สวยๆอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับมาพบกับสินค้า ของเราอีกเช่นเคยกับคลิปนี้นะครับวันนี้เป็นสินค้าตัวพิเศษนะครับที่เข้ามาใหม่นะฮะตัวนี้จะมาพร้อมบินเลยนะมาโดยที่คุณผู้ชมนั้นไม่ต้องติดตั้งอะไรนะฮะเพียงแต่ใส่หางเท่านั้นเองนะครับ J11 ครับคุณผู้ชมครับสินค้าสวยนะครับเครื่องบินรบนะ ที่เป็นยังไงนะฮะ มีข้อดีนะฮะตรงนี้เลย นะฮะเป็นไฟส่องสว่างนะครับมีมาให้ด้วยนะครับกับไฟที่เป็น LED นะฮะ ติดตั้งมาให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเรียกว่าสุดยอดนะครับตัวนี้ แล้วก็ที่ล้อนะครับคุณผู้ชมครับสามารถที่จะ เลี้ยวล้อได้นะครับสามารถที่แท็กซี่ได้ครับตัวนี้เลี้ยวล้อได้ด้วยนะฮะมีล้อที่อยู่ ด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะฮะล้ออยู่ด้านล่างนะครับเลี้ยวได้แล้วก็ข้อสำคัญพิเศษของเขาอีกอย่างหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมคือตัวนี้มีระบบการติดตั้งไจโร 6G มาด้วยนะครับ สังเกตจากว่าคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงนะครับ เวลาเครื่องบินเสียระดับนะดูที่แผนหางนะครับ อย่างนี้นะฮะ แผนหางแล้วก็ aileron เนี่ยจะทำการ control เองนะเวลาเครื่องบินเสียการทรงตัวนะครับซ้ายขวาอย่างนี้ นะครับ จะทำให้การบินในเครื่องบินระบบใหญ่ๆอย่างนี้นะเครื่องบินรบที่บินยากๆอย่างเงี้ยเรียกว่าแรงสถานฟ้าเนี่ยมันง่ายได้สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับคือเครื่องบินแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วผู้ที่เล่นเนี่ยจะเป็นมือเก่านะฮะแต่ว่าสำหรับตัวนี้ออกแบบมาให้ผู้เล่นเล่นกับมือใหม่ได้ด้วยโดยการติดตั้งระบบ 6G โดยรีโมทเนี่ยเป็นเทคโนโลยีในขั้นตอนที่แบบมีระบบรักษาการทรงตัวอัตโนมัติเข้ามานะครับตัวนี้ครับ J10 เขาบอกว่ามอเตอร์นี่แรงมากครับเป็น brushless นะครับขนาดอยู่ที่ 2212 นะครับรอบอยู่ที่ 2,450 นะครับเสียงนี่เรียกว่าบินกัมปนาทเลยทีเดียวนะ สุดยอดนะฮะ เดี๋ยวเราจะทดสอบบิน J11 นะฮะว่าจะสนุกขนาดไหนนะตัวนี้สามารถบินคืนได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบบินกับเราครับคุณผู้ชมครับตามเรามา ตัว J11 ตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับข้อดีของมันนะฮะก็คือสามารถที่จะแท็กซี่กับพื้นนะครับคือวิ่งนะฮะ โดยการเลี้ยวล้อหน้านะครับคุณผู้ชมครับ ก็จะดีกว่ารุ่น อื่นๆนะครับตัวนี้เลี้ยวได้นะฮะแล้วก็ไฟใต้ท้อง สว่างมากนะครับคุณผู้ชมครับ ตัว J11 ตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นระบบที่มี 6G นะฮะ จะมี automatic นะครับคุณผู้ชมครับสามารถที่จะปล่อย stick นะบินได้นะครับ โอ้โหเนียนมากครับเรียกว่ามือใหม่ๆก็สามารถที่จะเล่นตัวนี้ได้นะครับคุณผู้ชมครับ ความเร็วในสถานฟ้าเลย ความเร็วที่จัดจริงครับคุณผู้ชมครับจัดเลยนะฮะปี๊ดเลย นะฮะ ปล่อยรีโมทนะครับคุณผู้ชมครับ เครื่องบินรักษาทรงตัวเองนะครับไม่ต้องใช้ ตัวเราบังคับ อัตราร่อนดีฮะลองดูตัดมอเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยตัดมอเตอร์ก็เครื่องจะร่อนนะ โอ้โหครับเป็นไงคุณผู้ชมครับดังเรียกว่าสถานฟ้าเลยทีเดียวนะเรียกว่าคุณผู้ชมที่ชอบเครื่องบินแรงๆนะครับแรงสถานฟ้าแบบนี้ทรงสเกลสวยๆอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมติดต่อเป็นเจ้าของกับเราพร้อมชุดนะมีสายคล้องคอที่รีโมทให้ด้วยนะครับ ตัวนี้มีสายคล้องคอมี ปืนกาวนะครับมีเครื่องมือครบเลยนะปีใยสับปะรดที่แถมมาในกล่องเรียกว่าในราคาที่น่าเล่นที่สุดในราคาเพียง 6,000 บาทเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับ 6,000 บาทกับ J11 นะฮะแรงๆอย่างนี้คุณผู้ชมครับตัวนี้สามารถที่จะอัปเดตตัวเองได้ด้วยคือสมมติกรณีที่ลูกค้าซื้อไปแล้วเกิดมันเก่าหรือมันเสียหรือว่าอาจชำรุดไปเนี่ยเราสามารถซื้อ body เปล่าๆนะครับโดยเป็น body งานอื่นๆเอามาลงได้เลยเรียกว่าการซื้อสินค้าในครั้งนี้เราสามารถที่จะแบบว่าต่อยอดในการบินได้นะครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าสมดุลและก็ดีที่สุดและคุ้มค่าเงินนะครับติดต่อกันแล้วครับ J11 ครับ thaiworldtoy.com ตามหมายเลขโทรศัพท์และ ID ไลน์นะครับติดต่อเข้ามาเลยนะครับวันนี้ สวัสดีครับ